สวัสดีค่ะ อ้อยพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนนะคะ พยาบาลวิชาชีพ ผู้อำนวยการศูนย์ใหญ่ Thaidham จังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้ก็มาขอต่อเรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุที่บำรุงกระดูกนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวานที่เรามีปัญหาเรื่องของคนที่ข้อเสื่อมกระดูกพรุนกันเยอะแยะมากมายนะคะ ด้วยวัยที่ไม่น่าจะเป็นโรคกระดูกพรุนก็เริ่มเป็นกระดูกพรุนกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ที่อ้อยจะมาพูดถึงแร่ธาตุที่บำรุงกระดูกเนี่ยนะคะ ก็ขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าแร่ธาตุในร่างกายเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของเรานะคะ มีความสำคัญในการช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ดีโดยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ถ้าเรามีแร่ธาตุเพียงพอ ด้วยโรคต่างๆนะ อาทิเช่น คนที่ขาดแร่ธาตุแคลเซียมก็จะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนเปราะ คนที่ขาดธาตุเหล็กก็ทำให้เกิดโรคโลหิตจางนะคะ ขาดธาตุไอโอดีนก็ทำให้เป็นโรคคอพอก เพราะฉะนั้นในร่างกายเราเนี่ยมีแร่ธาตุมากกว่า แปดสิบ ชนิดด้วยกันนะคะ แต่ที่มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับร่างกายจริงๆเนี่ยนะคะมีประมาณ ยี่สิบสอง ชนิดนะคะ วันนี้ก็คงไม่พูดถึง ยี่สิบสอง ชนิดนะคะ ขอยก แร่ธาตุที่มีความสำคัญ อย่างมากเลยนะคะ ที่เป็นส่วนใหญ่คือตัวแคลเซียมและแมกนีเซียมนะคะ แคลเซียมที่มีหน้าที่ในการสร้างกระดูกและฟัน ช่วยในการดูดซึมอาหารเข้าเซลล์ ช่วยในการกระตุ้นเอนไซม์ต่างๆให้ทำงานปกตินะคะ คนที่ขาดแคลเซียมในวัยเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กโตช้านะคะ กระดูกไม่แข็งแรง ฟันผิดปกติ ส่วนในผู้ใหญ่ที่เราเจอกันมากที่สุดก็คือทำให้กล้ามเนื้อกระตุกนะคะ ทำให้เป็นตะคริวบริเวณขา เลือดแข็งตัวช้า บางคนก็ปวดท้องเมนนะคะ บางคนปวดมากๆด้วยนะคะ เพราะแคลเซียมเนี่ยจะไปเกี่ยวกับระบบประสาทด้วยนะคะ ส่วนการนอนไม่หลับ บางคนก็ใช้แคลเซียมก็จะมีอาการดีขึ้นนะคะ การเต้นของหัวใจที่ผิดปกติก็เกิดจากภาวะขาดแคลเซียมได้นะคะ ส่วนอาการที่ยอดฮิตเลยนะคะ ในคนเดี๋ยวนี้นะคะ ก็คืออาการเหน็บชาปลายมือปลายเท้านะคะ ถ้าเราได้เติมแคลเซียมก็จะทำให้อาการดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วแคลเซียมมีคู่หูอะไรล่ะคะ เราคงเคยได้ยินแมกนีเซียมนะคะ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยนะคะ จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แคลเซียมก็เหมือนเปรียบเสมือนเรือ ส่วนแมกนีเซียมก็เหมือนกับไม้พายนะคะ ทำให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แคลเซียม เอ่อ แมกนีโทษนะคะ แมกนีเซียมยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างเอนไซม์มากกว่า สามร้อย ชนิดในร่างกาย แล้วก็ ร้อย ชนิดในระบบของเมตาบอลิซึมนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนหน้าที่อื่นๆก็จะมีผลเกี่ยวกับการสังเคราะห์โปรตีนต่างๆ เพราะฉะนั้นคนที่ขาดแคลเซียมเนี่ยไอ้ขาดแมกนีเซียมโทษนะคะพูดผิดบ่อยแคลเซียมแมกนีเซียม เนื้อเยื่อทดแทนต่างๆเนี่ยก็จะถูกสร้างช้าและน้อย ทำไมคะเกิดจากจะทำให้เราดูแก่กว่าวัย เพราะฉะนั้น เคยอ่านตำราเกี่ยวกับ anti aging คือใครไม่อยากแก่ต้องมีแร่ธาตุแมกนีเซียมให้เพียงพอ ซึ่งมีพบได้ในชีวิตประจำวันก็คือในข้าวกล้องและก็ในผักสีเขียวจัด แต่ด้วยดินณปัจจุบันเนี้ย แร่ธาตุไม่เพียงพอที่จะทำให้พืชที่ออกมาเนี่ยมีแมกนีเซียมเพียงพอ เลยทำให้ลำบากมากๆนะคะ ที่ทำให้คนเราจะสามารถ หาแมกนีเซียมได้จาก อาหารณในปัจจุบันนะคะ สูตรของ Thaidham จะเป็นสูตรไหนนะคะ สูตรของไทยจะใช้สูตรที่ชื่อว่าสารอาหารและแร่ธาตุบำรุงกระดูกนะคะ ตัวนี้นะคะ จะไม่ใช่แคลเซียมแมกนีเซียมอย่างเดียว สูตรนี้นะคะ เรียกว่า VitaCal ในสูตร VitaCal เนี่ยจะมีแคลเซียมสูงถึง หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม และเป็นในรูปแบบของแคลเซียมที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลย ซึ่งเรียกว่าแคลเซียม amino acid นะคะ คีเลตนะคะ แล้วก็มีแมกนีเซียมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้น จะมีสารอาหารพร้อม มีวิตามินแร่ธาตุพร้อมเยอะมากๆนะคะ ช่องเนี้ย เดี๋ยวถ้าใครได้เปิดใน ในแคตตาล็อกนะคะ ว่าแร่ธาตุที่บำรุงกระดูกในโลกนี้ มีอยู่ใน VitaCal ของเราทั้งหมดเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ ที่อ้อยประทับใจมากคือจะมี เค สอง เค สอง นี่ก็คืออย่างที่อ้อยบอกเมื่อกี้ในผักสีเขียวนะคะ Thaidham ได้ผสมไว้ในสารอาหารที่บำรุงกระดูกให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเนี้ยตัวนี้จะสุดยอดเลย ซึ่งสามารถสร้างร่างแหเนื้อกระดูก ให้แคลเซียมที่เข้าไปเกาะในกระดูกได้มากขึ้น งั้นสูตรนี้ไม่ต้องไปซื้อแร่ธาตุอื่นแล้วนะคะ แค่นี้ก็โอ้โห อ่านกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ แล้วทำไมต้องเลือกแคลเซียม เพราะแคลเซียมที่ เกรดบางเกรดนะคะ ไม่ไม่ขอไปโจมตีแล้วกันนะคะ บางเกรดเนี่ยดูดซึมได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กินไปหนึ่งร้อยเข้าร่างกาย สามสิบ ที่เหลือ เจ็ดสิบ ทิ้ง โอเคไหมคะ เพราะว่าไม่คุ้มนะคะ ถ้าเกิดเราจะเลือกแคลเซียม ขอให้เลือกแคลเซียมที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ทันสมัยและสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของ พิเศษของแคลเซียม amino acid chelate คือสามารถดูดซึมสูงกว่าแคลเซียมทั่วไป ที่สำคัญที่ทุกคนกลัวมากคือไม่ก่อให้เกิดนิ่ว นะคะ ไม่ระคายเคืองกระเพาะ ไม่ ลดการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ต้องผสมวิตามินดีนะคะ สามารถดูดซึมในทางเดินอาหารได้ดี โดยไม่ต้องไปทานพร้อมอาหารนะคะ บางคนลืม อุ้ยตายแล้วไปกินแคลเซียมสูตรอื่นเนี่ยฮะ กินตอนท้องว่างเป็นไงกัดกระเพาะ ถูกไหม เสี่ยงความเป็นนิ่วอีก เพราะฉะนั้นของแคลเซียม เอ่อ ไอ้โทษนะคะ VITACAL ของ ThaiDham เนี่ยสามารถทาน สอง เม็ดก่อนนอนได้เลย แล้วคุณก็จะหลับสบายด้วย สามารถที่จะไปเช็คมวลกระดูกได้นะคะ before after สาม เดือนเนี่ยรู้เลยนะคะว่ามวลกระดูกเราจะเพิ่มขึ้น อย่างของอ้อยเองเนี่ยตอนนี้ก็เกือบ แปดสิบ นะคะ ไปวัดทุกๆ สาม เดือนเลย ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยด้วยวัยอายุ สี่สิบหก แล้วมวลกระดูกเรา เกือบ แปดสิบ นี่เราถือว่าเราเราภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ ThaiDham นี่นะคะ ถือว่าให้ความสำคัญกับระบบของโครงกระดูกมากๆนะคะ คุณจะดูสง่าผ่าเผยบุคลิกดี เดินตัวตรงออกจากบ้านได้ โครงโครงกระดูกคุณต้องแข็งแรง ไม่ใช่ลุกโอ๊ยปวดหลังอีกแล้ว ปวดเข่าปวดขาเดินไปไหน ใครชวนไปไหนไม่ไปค่ะ คุณเธอเมื่อยทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณไม่ได้บำรุงโครงสร้างที่สำคัญที่สุด แล้วคุณจะมีความสุขได้ไง คุณจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกได้ยังไง เพราะคุณปวดเมื่อยไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้น ThaiDham ได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็มีการดูดซึมที่ใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ทีมแพทย์ทีมเภสัชของเรามีความจริงใจให้คุณนะคะ ขอฝาก VITACAL ไว้ดูแล โครงสร้างกระดูกให้คุณสวยงามไปตลอดชีวิตนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดี